เด็กปกติเดินเข้าห้องสมุดอ่านหนังสือได้ แล้วเด็กที่มีความต้องการพิเศษล่ะครับเข้าห้องสมุดจะไปอ่านหนังสืออะไร ท่านมีหนังสือเสียงไหม ท่านมีเบรล storytelling ไหมคือหนังสือนิทานที่เป็นอักษรเบรลท่านมีไหม นะฮะ ท่านมี การ์ตูนสำหรับเด็กที่เรียนรู้ช้าไว้คอยให้บริการไหมซึ่งอาจจะไม่เพียงเฉพาะในโรงเรียนเท่านั้นสามารถยืมกลับบ้านได้ ทรัพยากรผู้สอนมีเพิ่มเติมให้ นะฮะ คือมีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยยิ่งดี มีอินเทอร์เน็ตให้มีโปรแกรม format ให้ไปเรียนรู้ที่บ้านก็ได้นี่เป็นการปรับสิ่งแวดล้อมทางทรัพยากร ท่านดูเดี๋ยวก่อนนะฮะสามตัวนี้หนึ่ง สอง สามผมพูดไปเมื่อวานนี้เรื่องของงบประมาณที่นำมาใช้ ท่านต้องให้มีความสัมพันธ์กับข้อที่สี่คือการปรับสิ่งแวดล้อมในเรื่องของกลยุทธ์ การสอน เอ๊ะกลยุทธ์การสอนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมยังไงเกี่ยวครับ เพราะว่ากลยุทธ์ทางการสอนนั้นเนี่ย มันจะเป็นกลไกในการทำให้ครูนั้นเกิดการตื่นตัวกันเกิดขึ้นในโรงเรียน ฮะ เมื่อครูคนหนึ่งนั้นมีการเปลี่ยนกลยุทธ์การสอนและได้รับการสนับสนุนจากวัสดุอุปกรณ์สิ่งแวดล้อมและ วัสดุอุปกรณ์แล้วเนี่ย ครูสามารถนำกลยุทธ์นั้นผลักดันเป็นงานวิจัยในสถาบันหรือในโรงเรียนก็ได้ นะครับ เมื่อกลยุทธ์การสอนนั้นเกิดเป็นวิจัย มีการวัดและประเมินผลมีความน่าเชื่อถือได้จริงๆแล้วก็จะทำให้การปรับสิ่งแวดล้อม ในการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมนั้นมีความเป็นวิชาการมากยิ่งขึ้น และท่านก็บูรณาการทั้งสี่ตัวนี้ เข้าไปในงานวิจัยชิ้นเดียวกันนี่เป็นเทคนิคนะครับ เพื่อก่อให้เกิดการปรับสิ่งแวดล้อมทางด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ทำไมต้องปรับครับ ข้อนี้เราต้องสร้างกระแสในโรงเรียน เมื่อใดก็ตาม ที่ครูยังให้ความสำคัญกับผลลัพธ์การเรียนรู้เพียงแค่ตัวเลขเพียงเท่านั้น มันก็จะเกิด ความ ความยากขึ้นของเด็กบางคน นะฮะ มันก็จะเกิดความ ความสับสนขึ้นกับเด็กบางคน แต่ถ้าครูมีมิติของการประเมินผลที่มากกว่าความรู้ ที่มากกว่าตัวคะแนนแต่ครูประเมินอะไรครับในสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นการประเมินผลลัพธ์การเรียนรู้แบบพัฒนาการ ถ้าครูเน้นพัฒนาการของการเรียนรู้เน้นว่าเด็กนั้นเดิมจากการที่ไม่มีทุนเลย แล้วก็ มี การตอบสนองมากยิ่งขึ้น คุณครูประเมินจาก สภาพของเด็ก เราไม่ประเมินลิง ด้วยการให้ว่ายน้ำ และเราไม่ประเมินปลาด้วยการให้ปีนต้นไม้ถูกไหมฮะ เพราะเขาทำไม่ได้ ถึงเขาจะทำได้ก็ยากเต็มประดา มันไม่ใช่ตัวเขา คุณครูต้องสร้างสิ่งแวดล้อมในการกำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้ให้ตอบสนองต่อศักยภาพของผู้เรียนทุกคน จนกระทั่งแต่ละคนด้วยซ้ำเมื่อครูสามารถกำหนดนะครับผลลัพธ์การเรียนรู้ให้เป็นไปตามศักยภาพของผู้เรียนทุกคนได้โรงเรียนก็จะ ดำเนินการวัดผลผู้เรียนไปในทิศทางเดียวกัน ผู้เรียนทุกท่านครับการปรับสิ่งแวดล้อมทางทรัพยากรนั้นเป็นเหมือนกับ กลไกภายนอกนะครับ ที่ช่วยทำให้รูปแบบการจัดการเรียนร่วมในชั้นเรียนนั้นเนี่ย เป็นไปได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็สอดคล้องกันกับสิ่งที่โรงเรียนนั้นมีอยู่ เมื่อใดก็ตามที่การสอนสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่นั้นย่อมทำให้ผลลัพธ์ของการพัฒนานั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วและไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่ผลลัพธ์หรือภาพรวมของโรงเรียนนั้น กำลังต้องการ การปรับสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นงานที่ครู จำเป็นจะต้องคำนึงถึงและสร้างแผนเพื่อทำให้บรรลุจุดมุ่งหมาย ในลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมาดูกันว่าการปรับสิ่งแวดล้อมแต่ละอย่างนั้นมีปฏิบัติการอย่างไรบ้างในช่วงต่อไปนะครับ